สนับสนุนโดย Allmark Flex รถบรรทุกสี่ล้อไม่ติดเวลา คุณภาพระดับ Best in Class จาก ซี พี foton
กลับมาในช่วงนี้นะครับมาติดตามสถานการณ์เด่นๆในต่างประเทศกันต่อนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่มีการประชุมในประเทศอุซเบกิสถานสำหรับองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นะครับซึ่งในช่วงเวลาการประชุมในครั้งนี้นะครับมีการพบปะหารือกันระหว่างประเทศมหาอำนาจก็คือผู้นำรัสเซียกับผู้นำจีนนะครับถือได้ว่าเป็นการพบกันครั้งแรกในรอบหลายปีซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับว่ามีประเด็นหารือในหลากหลายด้านโดยเฉพาะสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศยูเครนแล้วก็ความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้หลายด้านแนวคิดสำคัญที่ออกมาจากผู้นำทั้งสองฝ่ายในวันนี้ก็คือการต้องการจะจัดระเบียบโลกใหม่ด้วยนะฮะ
ค่ะในขณะเดียวกันค่ะทางประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียนะคะก็ได้ประกาศจุดยืนที่จะสนับสนุนนโยบายจีนเดียวของจีนค่ะรวมถึงยังประกาศด้วยนะคะว่าจะวางตัวเป็นยังประกาศชื่นชมนะคะในการที่จีนนั้นมีพฤติการในการวางตัวเป็นกลางค่ะกับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนในตอนนี้ค่ะ
ซึ่งถ้อยแถลงที่ออกมาจากทั้งสองฝั่งนะครับสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นอย่างชัดเจนโดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียได้มีโอกาสพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโดยการพบกันในครั้งนี้มีขึ้นในระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ ที่ประเทศอุซเบกิสถานโดยประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียได้ออกมาแถลงแสดงความเข้าใจในความรู้สึกของผู้นำจีนเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนที่ผู้นำจีนมีจุดยืนอย่างชัดเจนในการแสดงความเป็นกลางภายใต้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นโดยย้ำว่ารัสเซียยังคงยึดมั่นต่อหลักการจีนเดียวไว้อย่างเหนียวแน่นพร้อมกับออกมาประณามประเทศต่างๆที่ใช้การกระทำในลักษณะที่ยั่วยุโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์สำคัญของประเทศจีนนอกจากนั้นยืนยันว่ารัสเซียพร้อมจะมุ่งมั่นทำงานร่วมกันกับจีนต่อไปโดยเฉพาะการขยายประเด็นความร่วมมือด้านสำคัญต่างๆทั้งในแง่มุมของเศรษฐกิจการค้าหรือแม้แต่ความร่วมมือด้านพลังงานนอกจากนั้นยังเตรียมขยายแนวทางความร่วมมือในหมู่ประเทศสมาชิก เอส ซี โอ ด้วยภายใต้หลักการที่สำคัญก็คือจะต้องไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันด้วยเพื่อดำรงไว้ซึ่งความมั่นคงและเสถียรภาพในแถบภูมิภาค ขณะที่ทางฝั่งของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับก็มีการทักทายไปยังผู้นำของรัสเซียประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่าดีใจที่ได้มีโอกาสเจอเพื่อนเก่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณไปยังรัสเซียที่ช่วยสนับสนุนยึดมั่นในหลักการจีนเดียวมาโดยตลอดโดยยังย้ำนะครับว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งจีนก็พร้อมจะทำงานร่วมกับรัสเซียในฐานะประเทศสำคัญที่มีบทบาทในการช่วยสร้างเสถียรภาพท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกและก็จีนกับรัสเซียก็ต้องเผชิญกับปัญหาความยากลำบากและความท้าทายรวมไปถึงการรับมือจากชาติตะวันตกมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าการประชุมองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้รอบนี้จะกลายเป็นเวทีสำคัญของกลุ่มประเทศที่มีจุดยืนชัดเจนในการอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับชาติตะวันตก โดยจีนกับรัสเซียหวังที่จะสร้างระเบียบของโลกให้เกิดขึ้นมาใหม่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงภายใต้ภูมิรัฐศาสตร์รอบใหญ่ในโลกครับ
ไปดูท่าทีจากทางรัฐมนตรีพลังงานของรัสเซียนะคะอเล็กซานเดอร์โนวักออกมาเปิดเผยค่ะระหว่างที่เดินทางร่วมคณะของประธานาธิบดีปูตินนะคะบอกว่ารัสเซียกับจีนนั้นจะลงนามข้อตกลงจัดส่งก๊าซปริมาณ ห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรให้กับจีนค่ะผ่านท่อส่งก๊าซ Asian Force Siberia ทูนะคะในไซบีเรียเร็วๆนี้โดยพาดผ่านส่วนหนึ่งของมองโกเลียก่อนจะเข้าถึงจีนส่วนการส่งออกก๊าซของรัสเซียไปยุโรปในปีนี้เนี่ยก็จะลดลงค่ะประมาณสัก ห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับโครงการ Asian Force Siberia ทูหรือว่าไซบีเรียสองเนี่ยนะคะมีกำหนดที่จะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะทดแทนโครงการท่อส่งก๊าซเชื่อมยุโรป Nord Stream สอง ที่ถูกยกเลิกไปค่ะตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารกับยูเครนแล้วนะคะในขณะที่โครงการ Nord Stream หนึ่ง ที่ปิดไปตั้งแต่วันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมาที่รัสเซียให้เหตุผลว่าจำเป็นจะต้องติดการซ่อมบำรุงแต่ว่ากลุ่มประเทศยุโรปก็บอกว่ารัสเซียต้องการที่จะใช้พลังงานค่ะเป็นอาวุธเพื่อตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรของโลกตะวันตกนั่นเองค่ะ
ส่วนทางด้านจอห์นเคอร์บี้โฆษกประจำทำเนียบขาวในสหรัฐ กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าความร่วมมือระหว่างจีนกับรัสเซียจะส่งผลทำให้จีนอาจจะต้องถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกมากขึ้นซึ่งสหรัฐเองก็หวังว่าจะให้จีนเข้ามาอยู่ข้างเดียวกับสหรัฐและก็ชาติพันธมิตรในการกดดันรัสเซียจากปฏิบัติการทางทหารที่ยูเครน แล้วก็ยังมองด้วยนะครับว่าช่วงเวลานี้ก็คงจะไม่สามารถที่จะทำธุรกิจใดๆในลักษณะที่เป็นปกติกับรัสเซียได้แม้ว่าจะไม่มีประเด็นเรื่องของการค้าอาวุธหรือว่าการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรจากทางสหรัฐก็ตาม แต่ทางฝั่งจีนก็ได้มีการปฏิเสธที่จะประณามหรือว่าใช้มาตรการคว่ำบาตรไปที่รัสเซียอีกและกลับมองตรงกันข้ามว่าสหรัฐกับกลุ่มนาโต้เป็นฝ่ายที่ยุยุให้เกิดปัญหาความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงเรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาความขัดแย้งผ่านกระบวนการเจรจาทางการทูตมากกว่าเรียกได้ว่าเราจะเห็นมุมมองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนของขั้วมหาอำนาจของทั้งจีนกับสหรัฐนะครับ
ทีนี้ต่อเนื่องเลยนะคะดูประเด็นของความขัดแย้งในการสู้รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนค่ะที่ท่าทีของสหรัฐก็ยังคงประกาศให้การสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดเนี่ยประกาศให้งบประมาณสนับสนุนกับยูเครนในการต่อสู้ทางทหารกับทางฝั่งของรัสเซียเพิ่มอีกหกร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สอง หมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะซึ่งงบประมาณในรอบนี้ที่เติมเข้าไปให้กับยูเครนรอบใหม่นี้นะคะจะเน้นไปที่การเติมกระสุนใหม่ๆค่ะให้กับจรวดหลายลำกล้องนะคะก็คือไฮสมานั่นเองค่ะ
ซึ่งการที่ทางสหรัฐพยายามที่จะส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือยูเครนในด้านกองทัพในหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนงบประมาณรวมไปถึงการส่งอาวุธที่มีประสิทธิภาพเข้าไปช่วยยูเครนอย่างล่าสุดก็เตรียมที่จะส่งขีปนาวุธพิสัยไกลไปช่วยยูเครนอีกซึ่งถือได้ว่าส่งผลอย่างยิ่งและทำให้รัสเซียออกมาแถลงตอบโต้อย่างชัดเจนว่าการที่สหรัฐยังช่วยเหลือยูเครนอยู่แบบนี้นั่นหมายความว่าจะทำให้สหรัฐกลายเป็นคู่ขัดแย้งกับรัสเซียในที่สุดครับ
ค่ะซึ่งหมายความว่ารัสเซียก็จะสามารถใช้สิทธิ์ในการปกป้องดินแดนของตนเองได้นั่นเองนะคะประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐค่ะได้อาศัยอำนาจกฎหมายส่งมอบสิ่งของและบริการในช่วงเวลาฉุกเฉินโดยไม่ต้องขออนุมัติจากสภาคองเกรสหรือ Presidential Drawdown Authority นะคะของประธานาธิบดีสหรัฐในการอนุมัติความช่วยเหลือยูเครนครั้งนี้ค่ะเพื่อรับมือกับปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียซึ่งสถานการณ์ในยูเครนก็ดูเหมือนว่าจะพลิกกลับมานะคะจนฝ่ายยูเครนเนี่ยเรียกว่าสามารถที่จะบุกยึดคืนพื้นที่ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกกองทัพของรัสเซียยึดครองได้กลับคืนมาได้ในหลายเมืองแล้วเหมือนกันค่ะ ขณะที่กระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอนของสหรัฐนะคะออกมาให้ข้อมูลล่าสุดบอกว่าความช่วยเหลือรอบใหม่ที่สหรัฐส่งมอบให้กับยูเครนในครั้งนี้เนี่ยจะรวมไปถึงการจัดส่งจรวดหลายลำกล้องหรือว่าไฮมาสกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรเรดาร์ต่อต้านปืนใหญ่อีกสี่ชุดมีรถบรรทุกอีกสี่คันมีรถพ่วงอีกแปดคันด้วยนะคะเอาไปใช้ขนส่งเครื่องจักรกลหนักแล้วก็อุปกรณ์เก็บกู้กับระเบิดต่างๆนอกเหนือจากการสนับสนุนด้านการศึกษาและการฝึกซ้อมทางการทหารค่ะก็นับตั้งแต่เกิดปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะสหรัฐได้ส่งความช่วยเหลือด้านความมั่นคงทางด้านการทหารให้กับยูเครนไปแล้วเนี่ยมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะก็ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวในขณะเดียวกันค่ะทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียมาริอาซาคาโรวาได้ออกมาประกาศนะคะบอกว่าถ้าหากสหรัฐเนี่ยตัดสินใจที่จะยังส่งขีปนาวุธพิสัยไกลเพื่อสนับสนุนกองทัพของยูเครนต่อไปนี่จะถือว่าเป็นการก้าวข้ามเส้นแดงนะคะสหรัฐก็จะกลายเป็นคู่ขัดแย้งกับรัสเซียในทันทีซึ่งรัสเซียก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาป้องกันเขตแดนของประเทศตัวเองได้ค่ะ
โดยสหรัฐนะครับได้สนับสนุนอาวุธ ต่อยูเครนอย่างเปิดเผยในช่วงที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องไฮมาสที่สามารถเล็งไปยังเป้าหมายที่อยู่ไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำ นอกจากนั้น ระบบยิงจรวดไฮมาสยังสามารถนำไปปรับใช้กับระบบขีปนาวุธแบบทิ้งตัวของกองทัพที่มีพิสัยการยิงได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพนะครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อาวุโสทางด้านกองทัพของยูเครนออกมาปฏิเสธนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ยูเครนตอนนี้มีจรวดที่สามารถยิงได้ในระยะไกลประจำการอยู่มากน้อยขนาดไหนในช่วงเวลาที่หลายฝ่ายก็ยังมีความกังวลหลังจากที่มีเหตุการณ์โจมตีฐานทัพรัสเซียในเขตไครเมียมาแล้วซึ่งชาติตะวันตกส่วนหนึ่งอยู่ในระหว่างการหารือเกี่ยวกับการสนับสนุนยูเครนในระยะยาวโดยเฉพาะกรณีการจัดส่งฝูงบินรบให้กับยูเครนเอาไว้ใช้สำหรับภารกิจการสู้รบทั้งในระยะกลางและก็ระยะยาว ขณะที่ทางฝั่งยูเครนเองก็มีการพูดถึงความคืบหน้าในประเด็นการเจรจากับทางสโลวาเกียเกี่ยวกับการรับมอบเครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า รุ่นเก่าที่ถูกผลิตโดยสหภาพโซเวียตเพื่อช่วยสนับสนุนแสนยานุภาพทางฝูงบินของยูเครนอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ขณะเดียวกันทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกมาเพิ่มเติมว่ากองทัพรัสเซียยังพยายามที่จะโต้กลับทางกองกำลังของยูเครนตลอดเวลาล่าสุดสามารถที่จะโจมตีจากทางอากาศเข้าสู่ฐานทัพของยูเครนได้หลายแห่งโดยศูนย์ป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้โจมตีโดรนไร้คนขับของยูเครนได้ทั้งหมด สิบสอง ลำสามารถยิงสกัดกั้นขีปนาวุธรุ่นทอชกาอยู่ได้สองลูกและสกัดกั้นจรวดไฮมาสอย่างน้อยๆ สามสิบ ลูกรวมไปถึงยังสามารถโจมตีโต้กลับได้ในพื้นที่แถวๆรอบเมืองสโลเวียนและเมืองบางจุดในแคว้นโดเนตสซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในแถบภูมิภาคดอนบาสนะครับ
ล่าสุดมีรายงานออกมานะคะว่ากระทรวงกลาโหมออกมาระบุในวันนี้นะคะว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยได้จัดการซ้อมรบใกล้กับรัฐ阿拉สกาของสหรัฐค่ะเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์สองลำของรัสเซียเนี่ยยิงขีปนาวุธร่อนในแถบทะเลอาร์กติกโจมตีเป้าหมายที่ระยะ สี่ร้อย กิโลเมตรหรือว่า สองร้อยห้าสิบ ไมล์นะคะนี่ถือเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมทางทหารที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบความพร้อมของรัสเซียสำหรับความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นในน่านน้ำทางเหนือที่มีลักษณะเป็นน้ำแข็งแล้วก็ยังถือเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพในพื้นที่เพื่อที่จะยกระดับสัญญาณเตือนภัยในพื้นที่ฝั่งตะวันตกให้มากขึ้นค่ะ
ทีนี้ในช่วงเวลานี้ที่เราเห็นความขัดแย้งเกิดขึ้นในหลายพื้นที่หลายภูมิภาคทั่วโลกนะครับอีกด้านหนึ่งเราก็ได้เห็นความร่วมมือและก็การเลือกฝั่งในการกระชับความสัมพันธ์เพื่อที่จะโจมตีคู่ขัดแย้งที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามอย่างล่าสุดนะครับเราได้เห็นบางประเทศที่เริ่มไปสนับสนุนฝั่งสหรัฐบางกลุ่มก็เริ่มไปหันเหไปทางรัสเซียหรือว่าไปทางจีนหนึ่งในประเทศที่อยู่ในภาวะลังเลและอยู่ระหว่างการพิจารณาทบทวนความสัมพันธ์ของบางประเทศนะครับก็คืออินเดียเพราะว่าล่าสุดมีประเด็นที่ถือว่าค่อนข้างจะอ่อนไหวครับเพราะว่าแนวทางจากทางการสหรัฐประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเตรียมสนับสนุนในเรื่องของกองทัพให้กับกองทัพปากีสถานปากีสถานนั้นถือว่าเป็นคู่ขัดแย้งสำคัญกับทางด้านอินเดียด้วยโดยล่าสุดสิ่งที่ทางกองทัพสหรัฐประกาศออกมาก็คือจะช่วยสนับสนุนแนวทางการบำรุงรักษา ของฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของปากีสถานนะฮะ
ค่ะในขณะเดียวกันค่ะทางฝั่งของตุรกีเองก็ดูเหมือนจะมีข้อคับข้องใจกับทางฝั่งของสหรัฐเหมือนกันนะคะเพราะว่าล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐก็ยังไม่อนุมัติให้สามารถที่จะจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก Falcon จากสหรัฐได้ค่ะทำให้ตุรกีเองออกมาประกาศนะคะว่าก็อาจจะเปลี่ยนใจหันไปซื้อเครื่องบินขับไล่จากชาติอื่นแทนซึ่งอาจจะหมายถึงรัสเซียก็เป็นได้เหมือนกันนอกจากนี้ค่ะตุรกีก็ยังประกาศที่จะเดินหน้าพัฒนากองทัพอากาศด้วยตัวเองนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยได้พัฒนาเป็นเครื่องบินรบแบบไร้คนขับขึ้นมาค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มทำการบินได้ครั้งแรกในปีหน้านี้แล้วนะคะปี สองพันยี่สิบสาม นี้แหละค่ะ
ประเด็นเรื่องของการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพและก็ความร่วมมือภายใต้ยุทธศาสตร์ทหารนะครับเราจะเห็นอย่างชัดเจนขึ้นในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้นะครับโดยล่าสุดทางผู้บริหารของบริษัทไบก้าเทคโนโลยีซึ่งเป็นบริษัทด้านการป้องกันประเทศของตุรกี และก็เป็นผู้ผลิตโดรนพิฆาต ที บี สอง ที่มีชื่อเสียงในการรบที่ยูเครนด้วยล่าสุดก็ได้ประกาศนะครับว่าอยู่ในขั้นตอนการผลิตเครื่องบินขับไล่แบบไร้คนขับคิซิเลมาที่สามารถต่อสู้ทางอากาศได้เหมือนกับเครื่องบินรบประจำการทั่วไปแต่ว่าเครื่องบินรุ่นนี้ไม่มีคนขับนะครับแล้วก็เป็นฝูงบินขับไล่ได้ด้วยโดยคิซิเลมานั้นสามารถขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนทำให้สามารถบินในอากาศได้นานถึง ห้าถึงหก ชั่วโมงด้วยความเร็วมัคสองหรือว่ามัคสองปฏิบัติงานได้ภายใต้ความสูง หนึ่งหมื่นสองพัน เมตรจากระดับพื้นดินโดยปัจจุบันยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเฉพาะการหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงกันข้ามและการควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ ที่จะทำให้เครื่องบินนั้นมีการทรงตัวและมีประสิทธิภาพในการขับไล่และก็โจมตีได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมโดยเครื่องบินขับไล่แบบไร้คนขับคิซิเลมาของตุรกีนั้นมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณตันครึ่งนะครับมีระยะทางเพื่อปฏิบัติการภารกิจการรบได้สูงสุดถึง ห้าร้อย ไมล์ทะเลหรือประมาณ เก้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรซึ่งทางบริษัทผู้ผลิตตั้งเป้าว่าจะเริ่มกระบวนการผลิตภายใน สอง ปีนี่ถือว่าอย่างช้าที่สุดนะครับหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการทดสอบด้านความปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว โดยทางบริษัทไบก้าเทคโนโลยีได้นำเครื่องบินรุ่นนี้เข้าร่วมในเทศกาลการบินและอวกาศของตุรกีเทคโนเฟสซึ่งมีการจัดแสดงต้นแบบของเครื่องบินรุ่นใหม่ๆนะครับภายใต้โครงการระบบอากาศยานรบไร้คนขับแห่งชาติเพื่อที่จะนำมาเปิดเผยและก็แสดงให้กับประชาชนได้มีโอกาสรับชมเป็นครั้งแรกครับ
นี่ก็เป็นการพัฒนาขีดความสามารถทางด้านของกองทัพของตุรกีอย่างชัดเจนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีประเด็นที่ทางผู้นำของตุรกีค่ะประธานาธิบดีเรเจป ทยิป เออร์โดวานนะคะได้ออกมาขู่ไปยังสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะบอกว่าคือตุรกีเนี่ยก็รอที่จะซื้อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก Falcon จากทางสหรัฐค่ะแต่ว่าสหรัฐเนี่ยก็ไม่อนุมัติขายให้สักทีนะคะก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนใจไปซื้อเครื่องบินขับไล่ซูสามสิบห้า ของรัสเซียแทนซะเลยค่ะนอกจากนี้เนี่ยผู้นำของรัสเซียยังบอกด้วยนะคะว่าจริงๆสหรัฐก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ขายเครื่องบินขับไล่เพียงแค่รายเดียวในโลกค่ะเพราะฉะนั้นตุรกีก็อาจจะไปซื้อเครื่องบินรบจากอังกฤษฝรั่งเศสหรือว่าอาจจะเป็นรัสเซียก็เป็นได้เหมือนกันถ้าหากว่าสหรัฐยังคงปฏิเสธที่จะขายเครื่องบินขับไล่ให้กับตุรกีอยู่ตอนนี้นะคะซึ่งเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียนั้นก็ถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลมากที่สุดค่ะก็เป็นประเด็นของความขุ่นเคืองใจระหว่างตุรกีกับสหรัฐกับชาติตะวันตกนะคะที่จะเห็นได้ว่าเริ่มเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องหลายเรื่องเลยนะคะทั้งก่อนหน้านี้ความพยายามในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ของทั้งสวีเดนและก็ฟินแลนด์ที่ตุรกีได้ออกมาขัดขวางในช่วงแรกๆรวมถึงยังมีปัญหาความขัดแย้งกับกรีซประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ล่าสุดนะคะก็เริ่มกลับเข้ามาเป็นกลุ่มที่สนับสนุนรัสเซียค่ะโดยที่ไม่ได้ใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียตามที่ชาติตะวันตกเรียกร้องนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะทางผู้นำของตุรกีเองก็ดูจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับผู้นำของจีนด้วยเหมือนกันนะคะโดยล่าสุดผู้นำของตุรกีได้มีโอกาสพบปะหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนค่ะเป็นการพบปะกันนอกรอบการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ที่จัดขึ้นที่อุซเบกิสถานนะคะการพบปะของทั้งสองผู้นำนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่ได้เข้าร่วมในงานเลี้ยงอาหารค่ำกับทางผู้นำชาติต่างๆค่ะเพราะว่าจีนเองก็ยังมีเรื่องของนโยบายโควิดเป็นศูนย์อยู่นะคะในขณะที่การหารือนอกรอบระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีเออร์โดวานของตุรกีก็ไม่ได้มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดนะคะว่าสองผู้นำโลกเนี่ยพูดคุยหารือกันในเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของตุรกีเองก็เรียกร้องค่ะถึงความไว้วางใจซึ่งกันและกันด้านการเมืองระหว่างทั้งสองฝ่ายแล้วก็ร่วมกันพัฒนาในด้านต่างๆด้วยนะคะซึ่งจีนก็ผลักดันการค้าในแผนหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเทศครับซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการทบทวนพิจารณาความสัมพันธ์กับสหรัฐนะครับเพื่อที่อาจจะในอนาคตอาจจะไปร่วมกับรัสเซียในหลายด้านมากขึ้นก็คือที่ประเทศอินเดียเพราะว่าตอนนี้เริ่มส่อเค้ามีปัญหาหลังจากล่าสุดทางรัฐมนตรีกลาโหมของอินเดียเปิดเผยว่ามีความวิตกกังวลและก็เป็นห่วงเกี่ยวกับกรณีที่สหรัฐไปให้ความช่วยเหลือปากีสถานอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของการส่งแนวทางการบำรุงรักษาฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก ไปให้กับกองทัพอากาศของปากีสถานซึ่งคำกล่าวในครั้งนี้ของทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมของอินเดียเกิดขึ้นหลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนทางโฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐออกมาแถลงชัดเจนนะครับว่าทางสหรัฐเตรียมจะขายชุดการบำรุงรักษาให้กับทางกองทัพอากาศของปากีสถานเพื่อที่จะใช้เป็นแนวทางในการยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จำนวน แปดสิบห้า ลำที่ผลิตในสหรัฐมาก่อนหน้านี้ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นกว่าเดิมแต่ประเด็นนี้ถือว่าอ่อนไหวครับแล้วก็สร้างสร้างความวิตกกังวลให้กับอินเดียที่ถือว่าเป็นคู่ขัดแย้งกับปากีสถานโดยตรง โดยถ้าย้อนกลับไปเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก นะครับเริ่มทยอยส่งให้กับปากีสถานมาตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบสาม พร้อมๆกับเครื่องขับเครื่องบินขับไล่ เจ เอฟ สิบเจ็ด แล้วก็ เจ สิบ ของประเทศจีน นอกจากนั้นยังเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มีการจัดส่งเครื่องบินรบดาโซมิลาดจากฝรั่งเศสไปให้ที่ปากีสถานด้วย ซึ่งทางการสหรัฐที่มีการแถลงเกี่ยวกับการขายชุดบำรุงรักษาให้กับทางกองทัพปากีสถานนั้นได้เน้นแนวทางสำคัญก็คือต้องการจะรักษาขีดความสามารถให้กับปากีสถานในการรับมือกับภัยก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและก็ในอนาคตด้วยแต่ว่าที่ผ่านมานะครับอินเดียกับปากีสถานถือว่าเป็นคู่ขัดแย้งมาโดยตลอดเคยทำสงครามมาแล้วอย่างน้อยๆสี่ครั้งนี่คือเป็นครั้งใหญ่ๆนะครับนับตั้งแต่ที่ปากีสถานเคยได้รับเอกราชจากอินเดียมาตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือว่าตั้งแต่เมื่อ เจ็ดสิบห้า ปีมาแล้วครับ
ก็ต้องติดตามนะคะเพราะว่ายังมีหลากหลายประเทศที่ยังคงมีประเด็นความขัดแย้งระหว่างกันต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าติดตามอีกหลากหลายข่าวที่น่าสนใจในข่าวค่ำกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega We Care.
คนไทยทุกคนต่างมีความฝัน